ผสม กับน้ำหมักนะคะ จะทำพิเศษจาก ของคนอื่นจากของ กวนเป็นทำน้ำยาค่ะ น้ำยาล้างจานนี่ค่ะ หมักใส่ถังนี่นะคะเพื่อนๆเราหมักนี่น้ำหมักมา แต่เรามาซื้อ ทีละ10 บาท20 บาทนี่เรา กวนเป็นทำน้ำยาค่ะ น้ำยาล้างจานนี่ค่ะ หมักใส่ถังนี่นะคะเพื่อนๆเราหมักนี่น้ำหมักมานี่คืออุปกรณ์ถ่ายอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือเกลือเขามาทำ แต่แม่สุชาดาจะทำอีกแบบหนึ่งก็คือ จะเอามาหมักค่ะเพื่อนๆมาหมักไว้ประมาณก่อน ค่ะ ก็ นี่ถ่ายอุปกรณ์ให้ดูก่อนค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ แล้วก็ นี่คืออุปกรณ์ถ่ายอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือเกลือ มะกรูดเนาะเอามาต้มแล้วก็เอาน้ำต้มของก็จะมีเกลือค่ะ เกลือก็จะมาผสมน้ำให้ละลายก่อน นะ อันนี้แม่สุชาจะดมประมาณ3 เดือน90 วันนะคะ30 วันก็ จะเอาน้ำของเขาเนี่ย มะกรูดเนาะเอามาต้มแล้วก็เอาน้ำต้มของ แป๊บเดียวก็หมดแป๊บเดียวก็หมด ก็เลย ลดต้นทุน ไปหาอุปกรณ์มาแล้วนะคะ เกลือเราเอามาแช่น้ำให้ละลายประมาณ3 เดือน90 วันนะคะ30 วันก็ จะเอาน้ำของเขาเนี่ย มา น้ำหอมค่ะกลิ่นของมะนาวนะคะกลิ่นของมะนาวจ้ะอันนี้ก็จะเป็นกันเสียนะคะ แล้วก็ ผสม กับน้ำหมักนะคะจะทำพิเศษจาก ของคนอื่นจากของไม่ไหวค่ะ ดูแล้วไม่ไหวค่ะต้นทุนสูงมาก ก็เลย ต้องไปหาอุปกรณ์มา ไม่ไหวค่ะ ดูแล้วไม่ไหวค่ะต้นทุนสูงมาก ก็เลย ต้องไปหาอุปกรณ์มานะคะแต่เขาเป็นอีกสีหนึ่งนะก็ เราต้องเอาไปทำปุ๋ยแล้วแบบนั้นนะคะ ต้องดูกลิ่นเขาด้วยประมาณ3 เดือน90 วันนะคะ 30 วันก็ จะเอาน้ำของเขาเนี่ย มาฟองนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำ นะคะแต่เขาเป็นอีกสีหนึ่งนะก็ เราต้องเอาไปทำปุ๋ยแบบนั้นนะคะ ต้องดูกลิ่นเขาด้วย กวนน้ำยาเองค่ะ ถ้าเรา ลงทุนก็100 กว่าบาทนี่เราก็ใช้ได้เป็นปีเนาะ จะกวนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะกวนอีกคลิปหนึ่งค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ น้ำหอมค่ะกลิ่นของมะนาวนะคะกลิ่นของมะนาวจ้ะอันนี้ก็จะเป็นกันเสียนะคะ แล้วก็ การทำน้ำยาล้างจานค่ะ เพราะว่า ไปซื้อมาก็ไม่ไหวค่ะก็จะมีเกลือค่ะเกลือก็จะมาผสมน้ำให้ละลายก่อน นะ อันนี้แม่สุจาจะดม การทำน้ำยาล้างจานค่ะ เพราะว่า ไปซื้อมาก็ไม่ไหวค่ะ นะคะแต่เขาเป็นอีกสีหนึ่งนะก็ เราต้องเอาไปทำปุ๋ยแบบนั้นนะคะ ต้องดูกลิ่นเขาด้วยนี่คืออุปกรณ์ถ่ายอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือเกลือนี่คืออุปกรณ์ถ่ายอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือเกลือนี่คืออุปกรณ์ถ่ายอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือเกลือเป็นแบบนี้ ก็คือเขาไม่เสียค่ะก็คือเราสามารถใช้ได้ค่ะ มะกรูดเนาะเอามาต้มแล้วก็เอาน้ำต้มของไปก่อน ค่ะ ก็ นี่ถ่ายอุปกรณ์ให้ดูก่อนค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ แล้วก็ มา เป็นปี2 ปีแล้วค่ะ เราก็จะหมัก ไม่เสียค่ะเพื่อนๆไม่เสียนะคะ ถ้าเขาเป็นแบบนี้ ก็คือเขาไม่เสียค่ะก็คือเราสามารถใช้ได้แล้วนะคะ เกลือเราเอามาแช่น้ำให้ละลาย ก่อน ค่ะ ก็ นี่ถ่ายอุปกรณ์ให้ดูก่อนค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ แล้วก็ แต่เรามาซื้อ ทีละ10 บาท20 บาทนี่เรา กวนน้ำยาเองค่ะ ถ้าเรา ลงทุนก็ 100 กว่าบาทนี่เราก็ใช้ได้เป็นปีเนาะเป็นแบบนี้ ก็คือเขาไม่เสียค่ะก็คือเราสามารถใช้ได้ไปก่อน ค่ะ ก็ นี่ถ่ายอุปกรณ์ให้ดูก่อนค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ แล้วก็ ชุดหนึ่งค่ะเนี่ยชุดหนึ่ง ก็จะมีของเมื่อกี้ที่เทไปแล้วก็มีอีกนี่อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น แป๊บเดียวก็หมดแป๊บเดียวก็หมด ก็เลย ลดต้นทุน ไปหาอุปกรณ์มาก็จะมีเกลือค่ะเกลือก็จะมาผสมน้ำ ให้ละลายก่อน นะ อันนี้แม่สุจาสดม จะกวนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะกวนอีกคลิปหนึ่งค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ก็จะมีเกลือค่ะเกลือก็จะมาผสมน้ำ ให้ละลายก่อน นะ อันนี้แม่สุจาสดม การทำน้ำยาล้างจานค่ะ เพราะว่า ไปซื้อมาก็ไม่ไหวค่ะ การทำน้ำยาล้างจานค่ะ เพราะว่า ไปซื้อมาก็ไม่ไหวค่ะ เป็นปี2 ปีแล้วค่ะ เราก็จะหมัก ไม่เสียค่ะเพื่อนๆไม่เสียนะคะ ถ้าเขา สรรพคุณขจัดคราบเนาะอันนี้ก็จะเป็นฟองมาใส่ให้เป็น สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชม อันนี้ก็จะเป็นของเหลวเนาะเป็นอุปกรณ์เนาะ ที่จะมาทำน้ำยานะคะ แต่ว่าเขาก็มีมาให้ครบนะคะเพื่อนๆซื้อมาชุด สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชม ชุดหนึ่งค่ะเนี่ยชุดหนึ่ง ก็จะมีของเมื่อกี้ที่เทไปแล้วก็มีอีกนี่อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น ชุดหนึ่งค่ะเนี่ยชุดหนึ่ง ก็จะมีของเมื่อกี้ที่เทไปแล้วก็มีอีกนี่อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น กวนเป็นทำน้ำยาค่ะ น้ำยาล้างจานนี่ค่ะหมักใส่ถังนี่นะคะเพื่อนๆเราหมักนี่น้ำหมักมาใส่สีนี้เข้าไปก็จะเขาก็จะกลายเป็นสี เหลืองๆแบบนี้ค่ะ เหลืองแบบนี้นะคะ ก็ การทำน้ำยาล้างจานค่ะ เพราะว่า ไปซื้อมาก็ไม่ไหวค่ะ นี่คืออุปกรณ์ถ่ายอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือเกลือ จะกวนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะกวนอีกคลิปหนึ่งค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เขามาทำแต่แม่สุชาดาจะทำอีกแบบหนึ่งก็คือ จะเอามาหมักค่ะเพื่อนๆมาหมักไว้ประมาณ เป็นปี2 ปีแล้วค่ะ เราก็จะหมัก ไม่เสียค่ะเพื่อนๆไม่เสียนะคะ ถ้าเขาไปก่อน ค่ะ ก็ นี่ถ่ายอุปกรณ์ให้ดูก่อนค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ แล้วก็ แต่เรามาซื้อ ทีละ10 บาท20 บาทนี่เราของมะกรูดยังสดๆอยู่ชุนๆอยู่นะคะ นี่แหละค่ะอุปกรณ์ อันนี้ก็จะเป็นสีเนาะ พอเราผสม เสร็จแล้วเราก็ จะกวนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะกวน